ตอนนี้คุณเอกทำอาชีพอะไรคะ
ตอนนี้ผมประกอบอาชีพวิทยากรและก็พิธีกรอิสระครับวิทยากรก็ไปบรรยายในหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเรื่องทัศนคติเชิงบวกการทำงานเป็นทีมส่วนพิธีกรก็จะเป็นพิธีกรอีเวนต์ทั่วไปครับ
ช่วงโควิดที่ผ่านมานี่เป็นยังไงมั่งคะ
โหโควิดที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าเกือบเอาชีวิตไม่รอดครับเพราะว่า เราทำอาชีพฟรีแลนซ์อิสระ รายได้มันไม่แน่นอนไงครับ รายได้มันไม่ได้แบบคงที่ทุกเดือนเหมือนคนที่ทำงานประจำมันก็จะมาเป็น job by job เสร็จงานนี้ทำงานต่อไปก็ได้เงินเป็นงานงานเป็นเคสไป นะฮะมันก็เลย เดือดร้อนหนักตอนที่โควิด -19 เข้ามาเพราะว่า งานมันเบรกไปเลยอ่ะ6 เดือนนะครับปี 63 เข้ามาช่วงกุมภามีนาก็ไม่มีงานสัมมนาและไม่มีงานอีเวนต์และ อยู่ที่บ้านอย่างเดียวเลยเนี่ยนะครับก็6 เดือนเกือบ7 เดือนกว่าจะฟื้นมาช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาก็มีโควิด -19 ระลอกใหม่เข้ามาอีก มกรากุมภาตอนนี้จะถึงมีนาแล้วก็ไม่มีงานอีกผมก็เลยต้องเอาเงินเก่า บุญเก่าที่มีน้อยๆเนี่ยนะฮะเอามาใช้ในช่วงที่ไม่มีงานเลยครับ
แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาอย่างอุบัติเหตุหรืออะไรคุณเอกทำยังไงอะ
โอ้ บอกเลยว่า คือผมโชคดีอย่างหนึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเพื่อนแนะนำให้ทำประกันรู้สึกจะเป็นอุบัติเหตุหรือสุขภาพนี่แหละชื่อ PA Safe Safe ROE อะไรเนี่ย
อืมน่าจะเป็น
I
ไอ
I O E โทษ I R O E มัน นางเอก AV โทษทีฮะเคยชิน เนี่ย I L O E อะไรเนี่ยแหละ เขาบอกว่าเบี้ยประกันมันแค่ 1,350 บาท ผมถามว่า 1,350 บาทต่อเดือนหรือต่อปีต่อปี แล้วถามว่าได้อะไรบ้าง อ่ะมันก็บอกว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยรักษาพยาบาลฟรีครั้งละ 50,000 ไม่เกิน 50,000 ไม่เกิน 50,000 แต่ว่าภายใน1ปีเนี่ย โดยภาพรวมเลยครั้งละไม่เกิน 50,000 แล้วก็ไม่เกิน 500,000 บาท ภายใน1ปี ในกรณีที่เราแอดมิดนอนโรงพยาบาลเนี่ยเขาชดเชยให้วันละ500วันละ500ผมก็ เอ๊ะแล้วถ้าตายอ่ะ มันน่าสนใจตรงนี้ถ้าตายเนี่ยนะได้ 500,000 ในกรณีที่ตายวันธรรมดานะ แต่ถ้าตายวันหยุดนักขัตฤกษ์อ่ะ ได้ล้านสองผมแบบโอ้โห ทำไมเขาคิดเงื่อนไขอะไรแบบนี้ผมก็งงนะคือมันก็น่าสนใจผมก็เลยรู้สึกว่า ถ้าผมทำประกันเบี้ยประกัน 1,350 บาทถ้าสมมติผมจะตายจริงๆนี่ผมจะเลือกตายวันหยุดนักขัตฤกษ์อ่ะมันถึงจะได้เยอะ นะฮะพ่อแม่แม่จะได้สบายนะครับอย่างน้อยก็จะไม่พยายามตายวันธรรมดาจะตายวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ให้ได้อันนี้เป็นปณิธานผมก็เลยลองทำกับเขาดูเพราะว่าอะไรรู้ไหม เบี้ยประกัน 1,350 บาท ฟังดีๆนะต่อปีนะ ผมมานั่งนึกผมทำประกันภัยรถยนต์ ชั้น 1 12,000 13,000ทำได้ อ่ะ ทำประกัน ชั้น 2 ชั้น 3เนี่ยก็ 7-8 พันทำได้ แต่ ประกันอุบัติเหตุตัวเองอ่ะแค่ 1,300 บาท เอ๊ะ1,350 บาทต่อปี ทำไมจะทำไม่ได้วะผมก็เลยตัดสินใจซื้อเลยเอาง่ายๆพอซื้อปุ๊บช่วงเดือนธันวาก่อนปิดโควิดอ่ะก็ไปทำงานที่พัทยาแล้วก็เราก็อาบน้ำแล้วห้องน้ำในโรงแรมอ่ะ4 ดาว 5 ดาวมันก็จะมีอ่างอาบน้ำใช่ไหมมันก็จะมีอ่างอาบน้ำโค้งๆเงาเงาลื่นๆเลยโอ้อาบเสร็จถูสบู่แค่นั้นละเหยียบพรวลื่นปุ๊บหน้าอกกระแทกขอบอ่างอะฮะขอบอ่างปึ้งแบบรวดเร็วมากผมโชคดีหัวไม่น็อกพื้นถ้าหัวน็อกพื้นคือตายผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาลื่นตายในห้องน้ำอันนี้รู้สึกแบบเห็นภาพเลยอะแล้วจุกแล้วไม่รู้ซี่โครงหักหรือเปล่าเราก็แบบปวดมากก็คือช่วงนั้นประมาณตีหนึ่งอะก็เลยต้องแบบไปโรงพยาบาลพอไปโรงพยาบาลผมก็เข้าฉุกเฉินเลยหมอก็ตรวจให้เอ็กซเรย์เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเช็คบิลมาประมาณนัก 6,000 กว่าบาทมั้ง ผมก็เลย 6,000 กว่าบาทในช่วงที่เราวิกฤตอ่ะไม่มีเงินคือมีอ่ะแต่ถ้าควัก 6,000 เนี่ยกระเป๋าแฟบแน่ๆก็เลยแบบ เอาไงก็เลยเอ้ยจำได้ว่าทำประกันไอเนี่ย PA Safe Safe ROE อะไรเนี่ยเอาไว้ก็เลยโทรไปถามบริษัทประกันเขาบอกว่าโอ้สามารถเคลมได้เลยค่ะเพราะเป็นอุบัติเหตุเราก็ไปที่โรงพยาบาลเลยหมอเขาก็ยืนยันชัดเจนว่าเป็นอุบัติเหตุก็ เอ็กซเรย์อะไรเรียบร้อยก็หมอก็ให้ยามาก็ถือว่า เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำเบี้ยปีเดียว1 ปี 1,350 บาทเราไปเข้าโรงพยาบาลผมเข้าสินแพทย์เป็นโรงพยาบาลเอกชนนะครับซึ่ง รวดเร็วทันใจบริการก็ดี มันเกินคุ้มแล้วอะ เนี่ยเกินคุ้มแล้วแต่เขาให้เราได้ถึงแบบ 50,000 บาทเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าจะไปเกิดอุบัติเหตุอะไรเพิ่มขึ้นแต่ก็พยายามจะ save ตัวเองนะครับเพราะว่าเอาตัวเองไปเสี่ยงกับความเจ็บปวดนี่มันก็ดูซาดิสเกินไปแต่ว่ามันช่วยได้จริงอาชีพอิสระอย่างท่านๆเนี่ยนะครับ กับเบี้ยประกัน 1,350 บาทผมว่าท่านทำได้ หลายๆคนไปรับงานอีเวนต์มาครั้งหนึ่งผมว่าก็ทำได้แล้วอ่ะ 1,350 บาททีมงาน staff เนี่ยผมก็คิดว่าได้แล้วอ่ะเพราะว่างานงานหนึ่งก็พันกว่าบาทอยู่แล้วอย่างเราก็ไปบรรยายไปพูดงานงานหนึ่งก็สามารถที่จะ เจียมาทำไอ้ตรงนี้ได้ผมว่าทำเอาไว้นะครับงานอิสระอย่างเราอ่ะมันไม่แน่นอนมันไม่ได้มีเงินเดือนเข้าตลอดมันไม่ได้มีสวัสดิการภาครัฐเอาไว้อ่ะแต่มันมีประกันภัยประกันอุบัติเหตุประกันสุขภาพเอาไว้ มันดีกว่าอันนี้ผมไม่ ได้เชียร์นะไม่ทำก็อย่าทำแต่ผมทำแล้วผ่านประสบการณ์นี้มาแล้วรอดตายมาแล้วครับรอดตายมาแล้วเพราะว่าเราอะอยู่ในช่วงวิกฤตของ การเงิน แล้วมันดันเกิดอุบัติเหตุช่วงนั้นพอดี ก็เลยพอที่จะนะเอาตัวรอดในช่วงนั้นมาได้ ก็ภาวนาว่าโควิด -19 จะหายไปจากประเทศนี้เร็วๆ เพื่อจะได้กลับมาทำงานที่เรารัก กลับมามีรายได้ที่เราเคยได้รับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณ PA Safe Safe ROE ด้วย IOE ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะทำประกันแบบนี้นะครับ ก็สอบถามคนคนนี้ได้เลยฮะเนี่ยครับ ขึ้นเอาไว้หน้าจอให้ แต่ไม่ทำไม่เป็นไรนะ แล้วแต่ประสบการณ์ที่ผ่านมาของผมเนี่ยทำแล้วเฮ้ยดีว่ะ ขอบคุณเลยอ่ะ ไม่งั้นเนี่ยเงิน 6-7 พันนี่อยู่ได้เป็นเดือนนะฮะ ถ้าเก็บตัวอยู่บ้านไม่ออกไปไหนไม่ใช้ฟุ่มเฟือยเนี่ยโอ้ยสบาย แต่ก็เกือบตายครับ